สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะ ติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวกรณีของชัยพล วันนี้ก็ติดตามทั้งวัน เมื่อวานก็ติดตามทั้งวันอย่างที่ว่า วันนี้เป็นวันที่โดนจับอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ ขณะเดียวกันก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปที่ สภ.กกตูม เพื่อที่จะไปมอบตัวที่ สภ.กกตูม เพราะว่าเขาเข้าไปที่ สตช. ที่ปทุมวันอะไรตามที่เราเห็นข่าวอยู่ ขณะเดียวกันก็คือ เขาไม่ได้รับมอบตัวที่นั่น จะต้องมีการไปมอบตัวในที่เกิดเหตุอย่างที่ว่า ก็เลยตีรถ นั่งฮอ นั่งฮอค่ะพี่น้องคะ ขณะนี้มีการนั่งฮอกลับไปที่ สภ.กกตูมค่ะพี่น้องคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงน่าจะมีการถ่ายทอดสดออกมาให้เห็น เพราะว่าเขาก็มีการควบคุมตัวคนร้ายอย่างที่ว่า 48 ชั่วโมง เขาก็ต้องมีการทำการแบบรวดเร็วนะพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะให้อยู่ในข้อกฎหมาย 48 ชั่วโมงอย่างที่ว่า ขณะเดียวกันค่ะพี่น้องขา การกระทำผลกรรมสิ้นวาสนาก็ว่าได้ มันก็จะมีเหตุการณ์ตามมา แล้วคิดว่าจะตามมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องขา ไม่ว่าจะกรณีอะไรก็ตาม ในเมื่อเกิดเหตุแบบนี้มีชัดเจนในพยานหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการออกหมายจับอะไรยังไง เขาก็มีเผยออกมาว่ามีคดีอะไรบ้าง แล้วต่อมามันก็จะมีผลพวงค่ะพี่น้องขา กับการที่กรรมอย่างนี้กัน กรรมตามทันกรรมสนองหรือเปล่า เหตุการณ์ที่มันจะมีนู่นมีนี่เกิดตามมาเรื่อยๆ เป็นเพราะผลการกระทำอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ เพราะการกระทำของชัยพลเองหรือเปล่า วาสนาไม่มีสิ้นวาสนาก็ว่าได้ เพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะ ตะกี้มีข่าวออกมาบอกว่าค่ายเพลงค่ะพี่น้องคะ ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ที่จำได้ว่าทุกท่านที่ติดตามข่าวก็เพลงเต่างอยอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ เพลงเต่างอยเขาดังมานานของจินตหรา แต่ขณะเดียวกันก็คือพอชัยพลโด่งดังก็เลยมาทำเวอร์ชั่นที่จินตหราคู่กับชัยพล มีการกระพือหืมกัน โอ้ย คนดูเป็นล้านๆ มีคนติดตามให้ความสนใจให้กำลังใจเยอะแยะเต็มไปหมด ค่ายเพลงใหญ่ ตอนนี้ผู้จัดการออกมาเปรยๆ คร่าวๆแล้วค่ะพี่น้องขา บอกว่ามีการจ่อค่ะพี่น้องขา จ่อลบ MV เวอร์ชั่นจินตหรากับชัยพลร้องคู่กันนั่นแหละค่ะพี่น้องขา นั่นคือที่มาที่ไปว่าผลพวงผลจากการกระทำ มันก็เลยทำให้เกิดอาการหลายอย่าง เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นการกระพือหึม แต่ตอนนี้มันผลพิสูจน์ออกมาแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ชี้ชัดได้ว่าเป็นบุคคลที่เป็นฆาตกรอย่างที่ว่า เพราะว่ามันมีการออกหมายจับทางนี่แล้ว แต่โอเค ศาลยังไม่พิพากษา เราเข้าใจค่ะพี่น้องคะ แต่เหตุการณ์นี้มันก็คือว่าเป็นแนวที่สังคมเขามองเขาเล็งเห็นแล้วว่าเป็นบุคคลที่ไม่ควร ฉะนั้นเราได้ยินข่าวมาทางผู้จัดการของค่ายเพลงนี้ เพลงเต่างอยนี่แหละค่ะพี่น้องขา ก็มีการจ่อลบ MV เวอร์ชั่นของจินตหรากับชัยพลอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องขา และขณะเดียวกันค่ะพี่น้องคะ อันนี้เราก็ติดตามข่าวดู มันก็เป็นผลพวงจากการกระทำอย่างที่ว่า ขณะเดียวกันก็มีของ FC ค่ะพี่น้องค่ะ FC ทั่วโลกอย่างที่ว่าไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็จะมีการรวมกันรวมตัวกันแบนสินค้าที่ชัยพลเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณารีวิวอะไรต่างๆ ก็มีการแบนสินค้าตามมาด้วย นั่นคือผลพลอยผลพวง กับการที่การกระทำกรรมตามสนองวาสนาสิ้นวาสนาอะไรทำนองนั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่มันเป็นการติดตามมา แล้วก็มีข่าวแว่วๆมาในการที่จะมีการแบนสินค้านี่ก็ถือว่าจะเป็นการที่ เขาเรียกอะไรขึ้นทวิตเตอร์ อันดับต้นๆ หรือจะกลายเป็นอันดับหนึ่งก็ว่าได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าในสิ่งที่ มีการพรีเซนเตอร์มีการว่าจ้างมีการนู่นการนี่อะไรต่างๆ ยังไงยังไง เพราะคนเขาก็ให้ความนิยมชมชอบอย่างที่ว่าแต่พอมีผลออกมาจากทางตำรวจผลคดีออกมาเป็นแบบนี้แล้วแน่นอน ความที่ชื่นชมไว้วางใจมันก็ต้องหมดไปสิ้นวาสนาผลกรรมที่ตามมา มันก็จะมีมาต่อเนื่องล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เราก็มารอติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะกระแสที่บอกว่า ค่ายเพลงเต่างอยจะจ่อลบ MV เพลงเวอร์ชั่นของจินตรากับชัยพลเนี่ยก็น่าจะมาอันดับหนึ่งเอามาอันดับแรกมาแรงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จ่อด้วยค่ะพี่น้องค่ะจ่อด้วย FC ทั่วโลกทั่วไทยอะไรยังไงเนี่ยที่คนที่หูตาสว่างแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นประมาณว่าจ่อแบนสินค้าที่ชัยพลมีการ โฆษณารีวิวหรือเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามก็จ่อคิวจ่อคิวอยู่ เราก็ติดตามดูค่ะพี่น้องขาขณะเดียวกันคดีก็คือตอนนี้เราก็ติดตามไปที่สภ.กกตูมว่าจะไปถึงสภ.กกตูมกี่โมงกี่ยาม แล้วก็จะเป็นอะไรยังไง จะมีการประกันตัวไหมจะให้ประกันตัวไหมจะให้ไปอะไรยังไง แล้วก็แม่สาวิตรีเองก็มีการไปที่สภ.เอ้ย สำนักงานตำรวจอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขอที่มุกดาหารเพื่อที่จะไปยื่นเอาเอกสารหลักฐานต่างๆ ไปยื่นขอคัดค้านประกันตัว เราก็ติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรยังไงมาดามหน่อยหยิบยกมากระทันหัน เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์วันนี้ทั้งวันโอเคนะพี่น้องนะเรามาติดตามกันในช่วงต่อไปว่ากับการที่เขานั่งเฮลิคอปเตอร์ไปถึงสภ.กกตูมแล้วจะเป็นอะไรยังไงบ้าง ติดตามกันดูค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาลุ้นๆกันว่าจะมีการทำเรื่องประกันตัวอะไรยังไงไหมอันนั้นคือสิ่งที่เราลุ้นต่อ แต่สังคมก็ส่วนมากก็บอกว่าคัดค้านการประกันตัวเหมือนที่แม่สาวิตรีทำนั้นถูกแล้ว เราดูค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นอาการยังไงโอเคนะคะ เรามาติดตามสถานการณ์เหตุการณ์เร่งด่วนกันอีกทีหนึ่งในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ